สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาพบกับแม่นายมาแชร์ แล้ววันนี้แม่นายก็มีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันให้เพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะคะ แม่นายจะมาชวนเพื่อนๆมามาร์คผิว สูตรนี้นะคะทำกี่ครั้งก็ได้ผลทุกครั้งเลยค่ะสำหรับสูตรนี้นะคะ จะช่วยเรื่องลดความแห้งกร้านของผิวต่อต้านริ้วรอยเหี่ยวๆย่นๆรอยตีนกา และที่สำคัญนะคะ ใครที่มีฝ้ากระหรือว่าผิวหน้าหมองคล้ำไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยค่ะ ก่อนที่จะไปชมคลิปเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามแม่นายรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูส่วนผสมและวิธีการทำได้เลยค่ะ สำหรับสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ไข่นะคะ จะใช้เฉพาะไข่ขาวเท่านั้นนะคะ ไข่แดงหรือส่วนผสมที่เหลือสามารถนำไปรับประทานได้นะคะสำหรับไข่ขาวเขาจะช่วยเรื่องกระชับผิวกระชับรูขุมขน ลดสิวเสี้ยนสิวอุดตัน จะทำให้ผิวเราขาวเนียนกระจ่างใสต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกาด้วยนะคะ ใครสะดวกใช้เป็นไข่เป็ดก็ได้นะคะ แต่กลิ่นของไข่เป็ดกลิ่นเขาจะค่อนข้างแรงนิดนึงนะคะ เราแยกส่วนผสมไข่แดงกับไข่ขาวเรียบร้อยแล้วนะคะสูตรนี้นะคะ เราจะใช้ไข่ขาวประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะนะคะ สำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้นะคะสำหรับเจลว่านหางจระเข้เขาจะช่วยเรื่องลดการอักเสบของผิว ต่อต้านริ้วรอยรอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา และจะทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะสำหรับสูตรนี้สามารถใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สด หรือว่าเจลว่านหางจระเข้สำเร็จรูปก็ได้นะคะสำหรับใครที่ใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้สดนะคะ ให้ปอกตัวว่านหางจระเข้ก่อนนะคะ แล้วก็นำไปล้างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เสร็จแล้วนำมาขูดใส่ตัวไข่ขาวนะคะ ที่เราเตรียมไว้ค่ะ ขูดลงไปสักประมาณสัก1ช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ให้กะประมาณได้เลยนะคะ เราขูดลงไปประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับส่วนผสมต่อไปเราจะเติมเป็นน้ำมะนาวลงไปนะคะ น้ำมะนาวเขาจะมีกรด AHA จะช่วยเรื่องกระตุ้นการผลัดเซลล์ผิวทำให้ผิวเราขาวกระจ่างใสขึ้น และเขาจะช่วยเรื่องลดฝ้ากระจุดด่างดำหรือว่ารอยสิวด้วยนะคะ สูตรนี้นะคะเราจะใช้น้ำมะนาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ใครที่แพ้น้ำมะนาวสามารถใช้เป็นน้ำมะเขือเทศ หรือว่าสามารถใช้เป็นวิตามินซีได้นะคะคนส่วนผสมทุกอย่างให้เข้ากัน
สูตรนี้นะคะ สามารถหาเวลาว่างมาทำได้เลยนะคะ ล้างหน้าให้สะอาดก่อนค่ะ แล้วก็นำเนื้อครีมนะคะ มาทาที่ผิวเราได้เลยนะคะ สูตรนี้นะคะ ถ้าเรามีแปรงอะค่ะจะดีมากๆเลยนะคะ เพื่อจะได้จุ่มเนื้อครีมนะคะ แล้วก็มาทาที่ผิวหน้าเรานะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ แนะนำให้ทาย้ำหลายๆรอบนะคะ เขาจะช่วยเรื่องยกกระชับผิวเราได้ดีมากๆเลยนะคะ สำหรับส่วนผสมที่เหลือนะคะ สามารถใส่ในกระปุกแล้วเก็บไว้ในตู้เย็นไว้ได้นะคะ สามารถเก็บไว้ได้ประมาณ 2-3 วันนะคะสำหรับใครที่มีริ้วรอย รอยเหี่ยวย่นรอยตีนกา หรือใครที่มีลำคอเหี่ยวเหี่ยวย่นย่นนะคะ สามารถทาย้ำประมาณ 2-3 ครั้งได้นะคะ เพื่อจะได้ช่วยเรื่องการยกกระชับผิวเราให้ดียิ่งขึ้นค่ะ และมาร์คทิ้งไว้แบบนี้ประมาณ 20-25 นาที หลังจากนั้นเราค่อยล้างออกด้วยสบู่หรือโฟมล้างหน้าได้ตามปกติค่ะสำหรับใครที่ผิวบางแพ้ง่ายให้ทดสอบการแพ้ก่อนใช้นะคะ โดยทาไว้ที่ใต้กรามนะคะ หรือว่าใต้ท้องแขน ทาทิ้งไว้ประมาณสัก 10-15 นาที ถ้ารู้สึกว่าไม่แสบไม่คันก็สามารถใช้สูตรนั้นๆได้ค่ะ และสำหรับสูตรนี้นะคะ สามารถทำได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้งนะคะ ถ้าเพื่อนๆทำอย่างต่อเนื่องทำเป็นประจำนะคะ ความเห็นผลเขาก็จะชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ และทุกๆวันเพื่อนๆอย่าลืมทาครีมกันแดดเพื่อปกป้องผิวเราจากแสงแดดและรังสี UV ด้วยนะคะ และสำหรับคลิปนี้แม่นายหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่นายได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ